ลองพอขนาดนี้ทำไมไม่ไปต่อยมวยครับลองลงแบบมวยรอบปูนเสืออะไรเงี้ย
ตอนแรกหนูว่าจะไปดำน้ำละ
ใช่ไหม
จริง
รักไหมครับ
อุ้ย เอ้ย เขาอา
แป๊บนึงนะครับคุณนักร้อง
อะค่ะ ปล้นเลยครับปล้นเลยคนเนี้ยเอาหนัก
อ้าว อ้าว แล้ว
แล้วไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ๆอ่ะหนักๆเลยครับ
ลูกค้าหนู
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
อะไรนะครับ
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วลูกค้าหนูอดได้ตังค์เลยจะดีทีนะ
ลูกค้าหนูไม่ได้ลูกค้าพี่ดิ
เออ
เอาแล้วเอา
เอาอะไรเอาอะไร
ทำไมพี่ไม่ให้หนูขายก่อนนะ
เอามากล่องซ่อมหน่อยพี่พี่โนเรียกอะไรครับพี่พี่โนเรียกอะไรครับพี่
เอาพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
พี่โน เรียกอะไรครับพี่พี่โนเรียกอะไรครับ
พี่ใส่ไอ้นี่ด้วยเหรอ
1577
พี่ใส่ลูกประคำที่คอด้วยเหรอ
เช็คอินอะไรอ่ะ
เอาสักลูกไหมลูก
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ไม่นะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่เก่งนะเรื่องลูกเนี่ย
อ๋อเลี้ยงลูกใช่ไหมครับพี่
ลูกประคำไงลูกประคำเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวกลัว
<laughs> อนาถแท้ ถ่ายพี่ปิโป้ดูดิเฮีย พี่ปิโป้
โอ้โห นี่นินทาผมมาครับเนี่ย
พี่ชายพี่อ่ะ
พี่พิกแล้วพี่พิกสารภาพไปยังว่าพี่พูดว่าอะไรอ่ะ
คุณอาหลับทำไมอ่ะคุณอา
อย่าโน อย่า
คุณอาไม่ตื่นเหรอ คุณอา
อย่าครับอย่าครับ
หลับเลยเห็นโดนปล้นอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
<laughs>
อะไร
คุณ
เอา
พี่
อาคุณอา
ยังครับ
มาตรงมา
หลับ
เลงอะไร
เอายังครับ
อะครับ ได้ครับ
หรือว่ายังไม่พร้อมครับ
ได้ครับลองได้ลองได้
โอเคครับโอเค
ครับ
ลองให้ฟังด้วยได้ไหมครับ
ไม่ต้องยุ่งครับ
ไม่ต้องเลยครับคุณอา
อะไรอ่ะพี่แจ๊คโอ้
เออ ออกไงวะ นะ มะเขือมะเขือมะเขือ มะเขือ ไหนอ่ะชื่อมะเขือหาไม่เจออะ
ใช่
หนึ่งนะร้องเพลงแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ร้องเพลงแป๊บหนึ่งครับ
โอเคครับ
โอเค อ่าอยากฟังเพลงเลยครับ
เพลงใหม่ๆก็ได้ครับ เพลงแบบ
ถ่านไฟเก่ามันร้อน
เอาเพลง เพลงกระแสที่มีตอนนี้ก็ได้ครับที่ร้องได้
อ่า คิดไม่ออก เพลงกระแส วอเอเอเอ สรุปปากก้าลองมั่วดิลองไม่เป็นอ่ะ แป๊บนึงนะครับ ซูมินซูบาวซูมินซูบาวโอเค
ได้ครับได้ได้ได้ แบบอยากฟังเพลงฉันมีน้ำวาฮิโนกิอะครับลอยมาจาก
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
ครับ ฉันมีนามว่าอิโนกิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อ่า เพลงอะไรดี
โอ้นี่รีเจนเรือนได้ไหมครับ
อ่า ฮะ เพลงอะไรอ่ะ
อ๋อคุณไม่เคยฟังอ่ะ
คืออะไรอ่ะไหนลองให้ฟังหน่อย รักนะคะ
เป็นเพลงของแวนด้าครับ
จุ๊บว่า
ขอการเดินทางของสุทธชาติได้
แพนด้า
แต่ช่างมันเถอะครับคุณไม่เคยฟังหรอก
ปะอัลลิโมราโอราโอราอัลลิโมราโอราโอราอัลลิมจำอัลลิแมนจู
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก อ่า ไม่มีเพลงเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
เราผมไม่เคยฟังเพลงอะไรจากคุณบ้างครับ
เยอะเลยครับ
งั้นเราสุ่มมาก็ได้ครับเพลงหนึ่งที่เราไม่เคยฟัง
ขอบคุณซับด้วยนะคะพี่โชค
มีใครเคยบอกไหมครับว่าเพราะเพราะมากอะ
อ่า
มีหลายคนแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ลองเพอขนาดนี้ทำไมไม่ไปต่อยมวยอะครับ ลองลงแบบมวยรอบปูนเสืออะไรเงี้ย
นั่นสิแต่ว่าหนูใช้กำลังไม่เป็นน่ะหนูก็เลย อยู่แบบนี้ไปก่อน ตอนแรกหนูว่าจะไปดำน้ำละ
ใช่ไหม
จริง อะไรวะเนี่ย
แล้วเคยแบบมีเพลงของตัวเองไหมครับ
อ๋อ เคยแต่งเพลงให้คนหนึ่งอยู่ครับ
ให้แฟนเก่าหรือว่าแฟนใหม่หรือว่าแฟนปัจจุบันครับ
ไอคนที่ปล้นอยู่เมื่อกี้อะครับ
อ๋อเราเคยมีความสัมพันธ์กับเขาด้วยเหรอครับ
ครับ
รักไหมครับ
อุ๊ย ไอ เขาอ่า อะไรนะคะคือตอนนี้หมายถึงตอนนี้เหรอหรือยังไงตอน
ใช่ครับยังรักอยู่ไหม
ไม่ละครับหมั่นไส้ครับ
อ๋อ เราเคยมีแบบ คนมาจ้างร้องเพลงแล้วเขาจีบไหมครับ
เออ ไม่รู้ว่าจีบไหมเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ชอบจ้างมาบ่อยๆอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนี้คุณแบบ ได้คุยกับใครอยู่ป่ะครับ
ไม่ไม่ได้คุยครับแอลลี่ทำงานอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ใครมันเปิดเพลงไว้เนี่ย <laughs>
เพื่อนเพื่อนคุณหรือเปล่าครับ
เออไม่รู้จักครับใครอะ
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
ใครวะ
ใครครับเนี่ย
ใครอะ
เอ้า
เอ้ย
ก่อนผมได้ไงครับเนี่ย เขาห่วงหรือเปล่าครับ
อุ้ย
แบบผมจ้างคุณร้องเพลงนี่เขาชอบคุณอยู่หรือเปล่าเอ่ย
<laughs> ไม่น่าใช่นะครับ ใครวะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่รู้จักกับใครอะ
ไม่คุ้นเลยเหรอครับ
แต่คนข้างหลังอะคุ้น
น่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ใครอะ เอ๊ะ
ใครครับเนี่ย
ครับพี่เอลลี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
แต่
อ๋อ
พี่ผมชื่อรัน
<laughs> อ๋อครับ
ใช่ครับเขาถ้าเกิดเขาชอบใครเขาจะเอาแฟชั่นไอตัวเนี้ยขึ้น
โอ้ย
<laughs>
จริงจริงจริงอันนี้จริงแต่เขาไม่ค่อยพูด
เราจุดฟูให้เลยเราจุดฟูให้เลย
เขาไม่ค่อยพูด
คิมิโนโตะอ่ะ โอ้โห เอาซะแหลกเลย
ไม่กลัวกระเด็นเหรอครับ
อ่ะ
<laughs>
อ๋อ แหลกเลยกู
มีอีกเพลงไหมครับ
อ่ะ ได้ครับ
ได้ครับได้ได้
ดูเขาน่าจะชอบมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ ชอบมากเลยครับ
บังหน้าด้วย แหลกจริง เพลงอะไรดีอะ หาแบบครับไม่รู้จะเอาเพลงอะไรดี
ได้ครับได้ได้สุ่มสุ่มมาก็ได้ครับสักเพลงหนึ่งใน
อ่า
list อะเพราะเรา list เราน่าจะหายไปแล้วอะ
อ๋อ
ใช่ครับมันหายไปแล้วครับ
ไว้เดี๋ยวทำไมครับ
เอ่อยืนกลางก็ได้ครับถ้าคุณจะแทรกอะคุณยืนกลางเลยครับเอาเลย
เอาคลิปตัวไหนไหมครับ
ได้ครับได้ได้ คุณรันชอบฟังเพลงไหมครับชอบไหม ไม่ต้องรู้ว่าชอบครับ ตอบไม่ต้องตอบก็ได้ครับโอเค ฟังเพลงกันนะครับ
โอ้ โอ้ yeah ถ้าหากว่าฉันแค่เปลวไฟ เธอก็คือสึนามิคือลูกใหญ่ ฉันก็ยังคงแพ้ให้เธอเหมือนเดิม ทุกครั้งไป มันก็นั้นละที่เธอบอกว่าฉัน โอ้ แต่ในบางทีที่เธอร้อนแรงกลับมาฉันกลับใจอ่อนทุกที และแม้ว่าฉันจะกลายเป็นซุปเปอร์แมน ที่ดูทรงพลังและแสนแข็งแรง Baby มันก็คงไม่พอ 'Cause boy you are my only kryptonite แม้ว่าฉันจะบินได้ไวเหนือแส ง แต่ภาพของความทรงจำยังคงทิ่มแทง ไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอ 'Cause boy you are my kryptonite. Oh, yeah, you are my kryptonite. เพราะว่าคนอย่างฉันไม่เคยยอมแพ้ใคร เรื่องของเธอกับฉันมันไม่ใช่แพ้มันที่เสียให้เธอไปมันก็แค่หัวใจ แม้ว่ามันต้องกล้ำกลืนแต่สักวันฉันต้องลืม ให้ได้ แม้ไม่รู้ว่านานเท่าไร เธอคือท้องฟ้า ฉันก็เหมือนเครื่องบินที่ยังคงวนอยู่ที่เธอ แค่เพียงมองตา ในวันครั้งแรกเจอ แม้ว่าเธอไม่เหมือนเดิม ฉันไม่อยากคิดมากกันแต่ทุกครั้งฉันก็อดคิดไม่ได้ทุกที และแม้ว่าฉันจะกลายเป็นซูเปอร์แมน ที่ดูทรงพลังและแสนแข็งแรง Baby มันก็คงไม่พอ 'Cause boy you are my only kryptonite แม้ว่าฉันจะบินได้ไวเหนือแสง แต่ภาพของความทรงจำยังคงทิ่มแทง ไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอ 'Cause boy you are my kryptonite และถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ซุปเปอร์แมน ไม่ได้มากับผ้าคลุมตัวสีแดง Baby เธอก็ยังคงเป็นคนนั้นที่ทำร้ายฉันได้สุดหัวใจ แม้เวลาจะพาไปกี่พี่แสง ต่อให้มีคนอีกพันหมื่นคนมาแทน ไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอ และฉันก็คงไม่ลืมเธอไปได้เลย
ขอบคุณครับ
ครับ
เลขอะไรครับ
แป๊บนึงนะครับ
สวัสดีครับ
อืม
1552ครับ
กูมาเงียบๆมึงก็อ๋อ
อะไรครับเท่าไหร่
20,000ครับ อุ้ย สอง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  ขอบคุณครับ
เดี๋ยว บเจอกันครับน้องสู้ๆครับ
ครับเจอกันครับ
<laughs>
ใครอะหมายถึงน้องไหนอะ
เดี๋ยว นู่นครับ
อ๋อ
น้องเมื่อกี้
ฮัลโหลนิโก
ไปอันนี้ไปทำงานต่อใช่ไหมครับ
เออ ก็อยู่แถวนี้นะครับรอคนจ้าง
อ๋อ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่อยากฟังแบบทั้งวันทั้งคืนครับกลัวเบื่อ ฟังทุกวันดีกว่า
โอ้ ได้ครับ แต่บางวันหนูไม่อยู่นะ
เปิด YouTube เอาก็ได้ครับ ถ้าบางวันไม่อยู่อะ
อ๋อครับ โอ้โห เวอร์
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับพี่แจ็คกี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ครับดูแลตัวเองครับ
ครับเช่นกันครับ
ว่าไงครับคุณรัน รันไหนครับรันทุกเวิร์บหรือเปล่า แต่ว่าอย่าลืมไปลองสมัครว่ายน้ำดูนะครับร้องเพลงเก่งขนาดนี้ลองไปว่ายน้ำดูครับ
อ๋อเป็นนักกีฬาว่ายน้ำครับ
โอเคฮะ
ครับ
คุณว่ายน้ำเก่งเหรอครับ
ว่าเคยเป็นนะครับ6 ปี
คุณแบบ ผมดำน้ำได้นานสุดประมาณ8 ปีอะครับที่ผมไม่เคยไปจากน้ำเลยอะ
โอ้ อันนั้นคือดำหรืออะไรครับล่ะ
หายใจในน้ำได้ครับผมเป็นแบบ คือแบบนักกีฬาแชมเปี้ยนนะครับ
อืม เก่งอะ
เอาโทร
ทีนี้กินอะไรอะกินปะการังเหรอ
ชอบความอวยจัง
กินอะไร อ๋อ
แบบ <laughs> แต่ก็ยังอวยอยู่อะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ครับผม